ทหารเปิดใจเป็นเกย์ตั้งแต่เด็ก ตัดสินใจแต่งงานกับผู้หญิง เจอเรื่องใหญ่หลังใช้ชีวิตคู่ ภรรยาเล่าจุดเริ่มต้น สบายใจทุกครั้งที่อยู่ด้วยกันข่าวเด่นข่าวเด็ดจะชวนเพื่อนๆไปดูเรื่องราวของผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งค่ะ ซึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอเล่าเรื่องราวความรักของตนเอง ซึ่งเป็นคู่รัก LGBTQ+ เมื่อเกย์ทหารรักกับผู้หญิง ตกลงแต่งงานใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะ ซึ่งเมื่อวันที่ 11 สิงหาคมค่ะ พันจ่าอากาศตรี อัฐาวุฒิคล้ายสวนหรือตอง และนางสาวสิริการคล้ายสวนหรือมะปราง สามีภรรยาได้เปิดเผยกับ khaosod ออนไลน์นะคะว่า โดยพันจ่าอากาศตรีอัฐาวุฒิเล่านะคะว่า เขาเป็นเกย์ตั้งแต่จำความได้ค่ะ เพราะชอบผู้ชายมาโดยตลอด ต่อมาก็เริ่มสับสนว่าตนเองเป็นเพศอะไร เนื่องจากตนชอบหรือคบได้หมดทุกเพศ ไม่ว่าจะเป็นทอม กระเทย ผู้ชายหรือเกย์ แต่ตนก็มีลักษณะออกสาว จนสุดท้ายเมื่อได้แต่งงานกับภรรยา ตนจึงนิยามตนเองว่าเป็น pansexual หมายถึงความเป็นหนึ่งเดียว ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงที่อยู่ในสถานภาพใดก็ตามส่วนนางสาวสิริการเล่านะคะว่า จุดเริ่มต้นของการแต่งงาน และกลายมาเป็นสามีภรรยากันในวันนี้นั้น มาจากการที่ครอบครัวของพวกตนเกี่ยวดองกันทำให้ตนมีศักดิ์เป็นหลานของสามี แต่ไม่มีความเกี่ยวข้องผูกพันกันทางสายเลือด ซึ่งพวกตนเคยเจอกันบ้าง และตนก็จำสามีได้ เนื่องจากเขามีบุคลิกที่ชัดเจน มีความออกสาวตั้งแต่ไหนแต่ไร เพียงแต่ไม่เคยคุยกัน เพราะตนก็มีนิสัยค่อนข้างเก็บตัว ไม่ค่อยพบปะพูดคุยกับใคร จนกระทั่งอายุ 16 ปี ตอนนั้นสามีอายุ 31 ปี วันนั้นถือเป็นวันแรกที่ได้เจอ และพูดคุยกันอย่างชัดเจนที่สุด นั่นก็คืองานเลี้ยงวันเกษียณอายุราชการของพ่อสามี บรรดาญาติผู้ใหญ่ต่างแซวให้พวกตนไปร้องเพลงคู่กัน พร้อมกับพูดกับสามีของตนว่า ถึงจะเป็นแบบนี้แต่ก็มีครอบครัวได้นะ และทุกคนต่างก็รู้ดีว่าสามีของตนเป็นกลุ่ม LGBTQ+ หลังจากนั้นพวกตนก็เริ่มสนิทกันและพูดคุยกันมากขึ้น ซึ่งสามีในตอนนั้นก็คอยช่วยเหลือและสนับสนุนตนในทุกเรื่อง คอยให้คำปรึกษาในวันที่ตนมีปัญหา เพราะตอนนั้นตนก็ยังเรียนอยู่ ไม่ได้เกิดจากความเสน่หา ไม่ได้เกิดขึ้นจากความเสน่หาแต่อย่างใด จนกลายเป็นความผูกพัน พวกตนทั้งคู่ไม่มีวันครบรอบ ไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันเหมือนกับคู่อื่นๆ เพราะอยู่ด้วยกันเพื่อ support กันและกัน รู้สึกดีต่อกัน และรู้สึกสบายใจทุกครั้งที่ได้อยู่ด้วยกัน จนกระทั่งเวลาล่วงเลยมา2 ปี ผู้ใหญ่อยากจะให้มั่นหมายเอาไว้ก่อน เลยไปดูดวงกับพระที่นับถือ แต่พระท่านบอกว่าจะมั่นทำไมแต่งงานไปเลย เพราะพวกตนทั้งคู่ดวงสมพงษ์และสนับสนุนซึ่งกันและกัน จึงได้แต่งงานกันและอยู่กันมาถึงทุกวันนี้ ทั้งนี้หลายคนมองว่าที่ตนแต่งงานเร็วเพราะท้อง หรือไม่อยากเรียนหรือเปล่า หลายคนมองว่าแต่งงานคือทางตันของชีวิตไม่สามารถใช้ชีวิตของตนเองได้อีกแล้วแต่ความจริงมันไม่ใช่มันเป็นเรื่องของคนสองคนที่มีกันและกันมันดีกว่าเพราะตอนนี้ตนก็ยังเรียนอยู่และทำงานไปด้วยขณะที่พันจ่าอากาศตรีอัฐาวุฒิเล่าเสริมนะคะว่าหลังจากแต่งงานกันแน่นอนว่าต้องปรับตัวค่อนข้างมากเพราะตนไม่เคยใช้ชีวิตอยู่กับผู้หญิงทุกวันขนาดนี้มาก่อนเรื่องใหญ่ที่สุดสำหรับตนเลยก็คือเรื่องของฮอร์โมนของผู้หญิงที่ส่งผลให้อารมณ์แปรปรวนอย่างมากตนเชื่อว่าผู้ชายที่มีแฟนเป็นผู้หญิงทุกคนต้องพบเจอเช่นเดียวกันกับตนแรกๆตนก็ไม่เข้าใจแต่พอเวลาผ่านไปตนก็พยายามทำความเข้าใจว่านี่เป็นธรรมชาติของผู้หญิงพยายามปรับตัวและให้ความเห็นอกเห็นใจเขาแต่นอกเหนือจากเรื่องนั้นไม่มีอะไรที่ตนต้องปรับหรือพยายามเปลี่ยนแปลงตนเองเพราะเขารับตนได้ในแบบนี้มาตั้งแต่แรกทุกวันนี้เวลาเดินไปไหนมาไหนเขาก็ไม่อายที่จะจับมือหรือกอดตนตั้งแต่แรกที่คบกันเราไม่เคยตกลงกันเลยว่าตนจะทำหน้าที่ผู้ชายหรือเขาจะต้องทำหน้าที่ผู้หญิงไม่ได้เอาเรื่องวิถีเพศมาเป็นกรอบมองว่าคนสองคนมารักกันดูแลซึ่งกันและกันอย่างเช่นวันนี้ที่ตนทำผมให้เขาเขาก็แต่งหน้าให้ตนจึงทำให้อยู่ด้วยกันได้ง่ายทางด้านนางสาวสิริการเล่าต่อนะคะว่าส่วนตนเองไม่ได้ใฝ่หาความแมนจากสามีแต่อย่างใดเพราะตนก็สามารถดูแลตัวเองได้ดีและเขาก็ดูแลตนดีในแบบของเขาอาจจะไม่ได้ดูแลในเรื่องที่ต้องใช้พละกำลังแต่เขาจะดูแลตนได้ดีในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่สำคัญยังทำให้ตนใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นด้วยเพราะมีคนคอยทำผมช่วยดูแลเรื่องการแต่งตัวให้เนื่องจากตนโตมากับผู้ชายจึงไม่ค่อยได้แต่งหน้าแต่งตัวจึงรู้สึกดีมากที่เขาเข้ามาช่วยดูแลในเรื่องนี้อีกทั้งเขายังมีความเป็นผู้ใหญ่เมื่อมีปัญหาจะใช้การพูดคุยและคิดแก้ไขไม่เคยตำหนิหรือใช้กำลังกับตนเลยและเวลาที่อยู่กับตนเขาจะไม่ออกสาวมากนักแต่เวลาอยู่กับเพื่อนจะมีการพูดคุยค่อนข้างออกรสซึ่งตนก็รับได้ส่วนทางด้านพันจ่าอากาศตรีอัฐวุฒิเล่าต่อนะคะว่าอย่างไรก็ตามถึงแม้คนในครอบครัวของพวกตนจะยอมรับได้ทั้งหมดแต่ก็มีเสียงจากคนรอบข้างที่มีความคิดล้าสมัยบ้างซึ่งตนน้อมรับความคิดเห็นที่แตกต่างแต่คงจะไม่เก็บมาคิดเพื่อให้ตนบั่นทอนตนเองอย่างไรก็ตามที่ทำงานน่ารักมากเพราะตนเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้วซึ่งเวลาที่ตนทำงานก็จะนิ่งกว่านี้เพราะรู้กาลเทศะดีว่าอะไรเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมจึงทำให้ทุกคนที่รู้ต่างยินดีที่ตนเลือกทางเดินชีวิตแบบนี้สุดท้ายมองว่าเราทั้งคู่เป็นเหมือนคู่ชีวิตของกันและกันหากเปรียบเทียบในสนามรบก็จะเป็นคนที่สู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันไปคอยระวังให้กันและกันเราดีใจมากๆที่ตอนนี้ทั่วโลกเปิดรับพวกเราชาว LGBTQ+ มากขึ้นไม่ได้ใช้เพศกำหนดความรักว่าผู้หญิงต้องคู่กับผู้ชายผู้ชายต้องคู่กับผู้หญิงเท่านั้นทุกคนเหมาะสมกับคำว่ารักที่อยู่ด้วยกันเข้าใจกัน support กันและแต่งงานกันแบบคู่ของเราขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ